งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตา
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูเพ็ญศรี ช่างกลึง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน ตำบลบุฝ้าย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี จนถึงปัจจุบัน รวมอายุรับราชการ ยี่สิบเก้า ปี ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นครู ได้ประสบการณ์หลายๆอย่าง ได้สั่งสอนเด็ก ให้อ่านออกเขียนได้ คิดเป็นทำเป็น ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการ และคณะครูโรงเรียนบ้านว่านบ้านด่านที่มีความสามัคคีเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งด้านงานและกิจกรรมต่างๆ เด็กโรงเรียนบ้านว่านบ้านด่านทุกคนก็น่ารัก มีมารยาทดี ครูก็ภาคภูมิใจนะ ที่ครูสั่งสอนเด็กให้เด็กนี้มีความความประพฤติดี กิริยามารยาทดี ก่อนที่ครูจะเกษียณ ครูเห็นนักเรียนเป็นเด็กดี ครูก็ภาคภูมิใจแล้วค่ะ แล้วครูก็ขอขอบคุณหน่วยงาน และผู้ปกครอง ทุกๆคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเมื่อโรงเรียนของเรามีกิจกรรมต่างๆ ในโอกาสนี้ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรง การงานเจริญก้าวหน้า คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอบคุณค่ะ
ต้องพิสูจน์ว่า ตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพนาวันภูลเจริญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน วันนี้นะคะก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน ที่ได้มาพูดแสดงความในใจ เนื่องในโอกาส วาระเกษียณอายุราชการของคุณครูเพ็ญศรีช่างกลึง ขออนุญาตเรียกพี่แอ๋วนะคะ กับพี่แอ๋วก็ทำงานร่วมกันมาที่โรงเรียนบ้านว่านบ้านด่านแห่งนี้ ก็เกือบจะ สิบเก้า ปีนะคะ จากที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ พี่แอ๋วเป็นคุณครูที่ มีความเสียสละ มุ่งมั่น มีความเพียรพยายาม ตั้งใจในการที่จะสอนเด็กนักเรียน อุทิศเวลาให้กับเวลาราชการอย่างเต็มที่นะคะ พี่แอ๋วก็สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมาเป็นเวลานานนะคะ ต้องใช้ความอดทนและเสียสละอย่างมากในการที่จะสอนเด็กให้มีความรู้ให้อ่านออกเขียนได้นะคะ เนื่องในโอกาสการเกษียณอายุราชการที่จะมาถึงนี้ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่แอ๋วเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลให้พี่แอ๋วมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมดังปรารถนา แล้วก็มีความสุขนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่แอ๋วนะคะ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนบ้านว่านบ้านด่านบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญชยามุ้งบัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน ในปีการศึกษานี้มีคุณครูของเราเกษียณอายุราชการหนึ่งท่าน คือคุณครูเพ็ญศรีช่างกลึง ตลอดระยะเวลาที่ทำงานร่วมกันมา คุณครูเพ็ญศรีท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อประโยชน์ของนักเรียน โรงเรียน และราชการมาโดยตลอด เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนเป็นอย่างมาก เป็นที่ทราบกันดีว่าในการสอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้นั้น เป็นสิ่งที่ยากเย็นอย่างยิ่ง ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการสอนรวมไปถึงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนด้วย เนื่องในโอกาสที่ท่านจะก้าวสู่ถนนสายที่ หกสิบเอ็ด นี้ ในนามตัวแทนของคณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้กับคุณครูเพ็ญศรีช่างกลึง จงมีแต่ความสุขตลอดไปค่ะ
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู